โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวบ้านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง Pre Z Channel นั่นเองนะ แล้ววันนี้เราจะทำการรีวิว Add-on ไม่ก็ mod สักอย่างละ ผมลืมแล้วนะ ก็ช่างของมันนะครับ ก็จะเป็น mod การใช้อาวุธนั่นเองนะ ก็มันก็ประมาณนั้นแหละนะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเรารีวิวอะไรนะ ไม่ต้องสนใจผมก็ได้นะครับ ก็ถ้าเราพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ อ่านะครับ ก็วันนี้สิ่งที่เราจะรีวิวนะครับ ก็คือเราไม่ใช่เราหรอก คือสิ่งที่เราจะรีวิวนะ ก็คืออยู่ภายในกล่องนี้แล้วนะครับ เราสามารถเปิดดูได้ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ก็มีอาวุธกับ monster ใหม่ๆนั่นเองนะ ถามว่ามีของเยอะกว่านี้ไหม ผมก็ไม่รู้ครับ โอเค ผมก็จับมาได้ อันไหนเท่ อันไหนเราใช้ง่ายก็ใช้ไปดีกว่านะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมเอาง่ายๆนะครับ เราจะ อ่า เราจะเอาเข้ามาในตัวทั้งหมดเลยนะ ไม่ต้องทุบกล่อง เราเป็นคนดีพอไม่ทำลายทรัพยากรโลกนะ โอเคนะ ก็ประมาณนี้ สรุปเราก็ทำอยู่ดี เฮ้ย มันเก่งเกินไป ไม่ใช่เก่ง หมายถึงดี เท่เกินไป เอ้ย อันนี้หมัด เดี๋ยวก่อน ใจเย็นสิเพื่อน อ่า ทุบกล่องนะ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราจะมารีวิวก็คือไอ้พวกอาวุธนี้แหละนะ ถามว่ามันมีเยอะไหม ก็ไม่ได้เยอะ แต่เราก็จะใช้โดยรวมนะครับ ซึ่งมันก็จะ ดูแปลกๆหน่อยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า mod มันเป็นบั๊กหรือ mod ของมันหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็คือผมตัวขาวมากเลย <laughs> โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจท่านผู้ชมลายตานะ ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็มาดูกันก่อนดีกว่าใช้นะครับ มันก็จะฟันฟุบ แต่เรามองไม่เห็นตัวนี่แหละนะ <laughs> ปัญหา แต่ไม่เป็นไรครับ เราใช้นี่ครับ ก็จะมีการฟัน แล้วก็เราสามารถกดที่ขวาได้ด้วยนะ ฟิว มันก็จะเป็นไม้ตายของแต่ละตัวนะครับ อ่า มันก็จะมีอะไรอีก ผมไม่แน่ใจ มันก็จะมีคุณดาวของมันด้วยนะ ไหนเราลอง รอดิ อ่า รอคุณดาวซิว่ามันจะเป็นยังไง ชบ ปื๊บ เปิดเหมือนเปิดฮาคิสังเกตนะ แต่ไม่เป็นไรครับ อ่า ถ้าเรามองไม่เห็นเราดูมุมด้านซ้ายบนก็ได้นะ เวลาผมใช้อะไรมันก็จะเห็นนะ โอเค ผู้ที่จะมารับกรรมเรานะครับ ก็คือ วิลเลเจอร์ คนหนึ่งใช่ไหมนาย ใช่ไหมเพื่อน ฉันต้องขอโทษด้วยนะ ขอโทษจริงๆนะเพื่อน แต่ฉันหาหนูทดลองไม่ได้แล้วจริงๆนะครับ โอเค พอเราใช้หมัดนะครับ มันก็จะประมาณนี้ไหนเราผมลองใช้สิ ปุ๊บ เอ้า แม่งเอ้ย ตายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมว่าเราจะต้องเอา buff อันนี้ออกแป๊บหนึ่งนะ ถ้าผู้ชมจะเห็นด้านขวาใช่ไหมผม ใช้เป็น buff เก้าเก้านะครับ อ่า ผมก็ได้ทำการล้าง buff แล้วเรียบร้อยนะ เราก็จะมาใช้อันนี้กันดูก็ต้องขออภัยนะครับ มันอาจจะดูแบบ งงงวยเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ดูกันดีกว่า เอ้า เพื่อนข้างขวานายมีไหม นี่ เราจะต้องกดเป็นจังหวะนะครับ ชุบแบบแต่ถามว่า damage แรงไหม มันก็ไม่ได้แรงนะครับ ชุบ อ่ะ ไม่ได้แรง แต่มันก็แรงอยู่ดีนะเพื่อนนะ ไหน ผมลองใช้อีกรอบสิ หุย ชุบหนึ่ง สอง สาม สี่ นะ แรงอยู่นะ ก็ ไปไอเทมต่อไปเลยแล้วกันนะ ซึ่งไอเทมต่อมาเนี่ยนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเหมือนกัน เป็นกับดักเหรอ ผมไม่แน่ใจ ไหนลองลองใช้สิ อ่า จะเป็นการโยนข้าวสารเสกนะครับ ไหนเราลองมาดูซิ ข้าวสารเสกมันจะเป็นยังไง ปิ้ง อ่า เสียงก็จะแสบแก้วหูนิดนึงนะ อ่า ผมไม่แน่ใจว่า damage เท่าไหร่ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย นายหลบเก่งเกิน เฮ้ยนะ โอเค เราลองใช้ Ultimate Skill ดู ฟีบ อ่า เฮ้ย กลายเป็นกระต่ายอย่างนั้นเหรอ กระต่ายตัวยังใหญ่ โอ้โห แล้ว เอ้า อันนี้ก็จะกลายเสกเป็นกระต่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะดูมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะ ไหนลอง อ่า ยิงนู่น ปิ้วฟอบนะ แล้วเราก็ Ultimate Skill ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นกระต่ายนั่นเองนะ แต่โดยรวมก็ผมไม่แน่ว่ามันอาจจะไม่ได้แรงมากนะ โอเค ดาบต่อไปนะครับ ก็จะเป็นดาบนี้ ผมรู้สึกว่า หุย เท่นะ รู้สึกเท่ เพราะมันแม่งดาบแม่งมีตาด้วยนะ ก็เวลาฟัน โอ้โห แม่งดาบนี้เท่จริง อันนี้เท่มาก แล้วเรากดคลิกขวาปุ๊บ อ่า มันก็จะอัญเชิญนี้ออกมานั่นเองนะ โดยรวมก็คือแบบ หุย ดีมากนะ อันนี้คือโคตรเท่ อ่า ไหนเราลองมาใช้สิ สวัสดีเพื่อน ชอบ ฟอบ ฟอบ ฟบ โอ้โห ไหนเราลองมาใช้คู่กับ Ultimate Skill ดูนะครับ ปึ๊บ มา ชวง มันก็จะเหมือนเป็นเพิ่มโล่ให้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ อย่างเท่นะ ดาบนี้ผมชอบสุดละ ชอบสุดทั้งที่รีวิวยังไม่หมดเนี่ยนะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เราต่อไปนะครับ เป็นการ์ดนั่นเองนะ ไหนเราลองใช้ดูสิ อ๋อ ยิงการ์ด จิ้วจิ้วจิ้ว อ่า ผมลองใช้ ulti ดิ ฟูบเป็นความเร็ว อ๋อ อันนี้เวลาเราโยนการ์ด มันก็จะเป็นการ์ดไฟ โอเค โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูมุมมองอีกมุมมองหนึ่งก่อนแล้วกัน อ่ะ หวัดดี villager นะ เราลองดูก่อนนะครับ มันเป็นไง ปิ้ว ปิ้ว มันเหมือนจะมี cooldown ด้วยนะ ปุ๊บ นี่เข้า damage ทีละหนึ่งเหรอ อ๋อ เป็น stack เหรอ สอง สาม เฮ้ย มองหน้า มองหน้า สาม stack ตายแล้ว ผมไม่แน่ใจว่ามันจะแรงขึ้นหรือเปล่า สาม stack โอ้โห แม่งยิงยากว่ะ โอเค ช่างมันแล้วกัน หรือเปล่า ไม่ช่าง แม่งยิงยิงยากจังเลย เรากดคลิกขวา Ultimate Skill ปึ๊บ มันก็จะเป็นการ์ดไฟนะ เราลองใช้ดิ ป๊อป โอ้โห ไหนลองใช้ดิ ใช้ดิ ไหนอีกรอบนึง Ultimate Skill เดี๋ยวก่อน รออีกสี่วินะครับ สองวินะ โอ้โห ไม่น่ามีรอ อ้า ปิ้ว เอา หนึ่ง ปึ๊บ อื้อหือ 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 โอ้โห วืดทุกดอก เฮ้ย ช่างมันแล้วกันนะ โอเค ต่อไปนะครับ มันจะเป็นอาวุธอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกัน รู้สึกว่าจะเป็นดาบเหรอ ฟุบ อืม ไหนเราลองใช้ซิ กระโดดฟัน นะ เราก็จะได้เพิ่มความเร็วด้วยนะ ไหนเราลองเอา เอ็น พี ซี มาวางสองตัวไป เฮ้ย เชียบ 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 อ่า เฮ้ย เชียบ เฮ้ย เชียบ เฮ้ย เชียบ อื้อหือ ดูโดยรวมก็เท่นะ ไหนเราลองใช้ Ultimate Skill สิ ฟึก เฮ้ย มี skill Ultimate อีกอันนึงนะครับ มันผมไม่แน่ใจว่ามันเหมือนฮาคิไม่ใช่นะ ไม่ใช่ฮาคินะ มันเป็นอะไรสักอย่างนะ เราไม่ trade ของเพื่อนนะ ฟูบ ฟอบ ฟอบ ฟบมาโดยรวมก็เท่นะครับ ต่อไปนะ เป็นมือ เราลองมาใช้ดูซิ อ่า อันนี้ โอ๊ย อันนี้รู้สึกว่ามันจะเหมือนมีหมัดมาต่อยด้วยนะ แล้ว Ultimate Skill เป็นยังไง เอ้า เพื่อนใจเย็น ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ มันก็จะเป็นหมัดประมาณหมัดนะ แล้วก็ปุ๊บ อ่า เรา เรามุมมองอันนี้อีก เอา ไม่ ไม่ ไม่ใช่ถือสมุด เออ เราถือหมัดนะ ปุ๊บ โอ้โห ไหนเราลองดูดิ อีกรอบนึง ฟบ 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 นะ ปุ๊บ ปุ๊บ ทุบ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ไอเทมต่อไปเป็นอะไรไม่รู้ หรือเปล่า เฮ้ย เท่ว่ะ เฮ้ย อันนี้ก็เป็นหมัดเหมือนกันไหนลองมองคนที่หนึ่งสิ อ่า ปึ๊บ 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 อื้อหือ เป็นหมัด หมัดปานวารีหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ <laughs> ปานวารี อ่า เราลองมาใช้ดูสิ กดคลิกขวาปุ๊บ อ๋อ มีการมัด มัด เอ้า เป็นอมตะเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อ่า รอ ปึ๊บ หยุดไป เฮ้ย ชุบ เฮ้ย ชุบ อื้อหือ ก็เท่นะครับ แล้วได้บัฟด้วยนะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นดาบเขียวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าดาบเขียวมันจับดูดีเท่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย วิชา วิชา อ๋อ มันเหมือนมีหลายสแต็ก อ่า เฮ้ย อันนี้คือเรากระโดดสามารถวาร์ปได้ เฮ้ย อันนี้เท่ เท่กว่าไอ้ดาบดำนี่อีกนะ เฮ้ย อันนี้เท่ว่ะ ไหนเราลองใช้ดิ ปุ๊บปุ๊บ อ่า เฮ้ย เชียบ อ๋อ อ๋อ มันไม่ได้ตี แต่มันเป็นการปานะครับ ไหนลอง เชียบ ไปเลย อ่า รู้สึกว่ามันจะไม่ตี เอ็น พี ซี หรือเปล่า เฮ้ย เราตีโดนป่ะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห damage แรงมาก ไหนเราลองใส่ตรงๆดิ เฮ้ยเชียบสกิลสกิลสกิล สวย โอ้โห เออตีมันไหม โอ้โห ไปนะครับ เดี๋ยวผมขอจัดของเป็นอีกชุดหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่า แล้วก็เหลือไอเทมสองชิ้นสุดท้ายที่เป็นอาวุธครับ เราจะมาลองใช้กันนะ ultimate skill ฟับ เป็นไร ไม่รู้เหมือนกันว่าโอ้ย แรงเกินไปหรือเปล่าไหนผมลองเอาวางดิ แรงเกินไปหรือเปล่า เฟียบ ปาด ปาด โอ้โห เท่ ultimate skill อ่า ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กของเกมหรือเปล่า มันอาจจะเป็นบั๊กหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อ่าเดี๋ยวลองใช้อีกทีนะ สอง หนึ่ง ฟุบฟุบฟุบอ่า ก็อาจจะเป็นบั๊กนะครับ อาจจะมันจะสร้าง damage แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นบั๊กหรือเปล่านะ โอเค ไอเทมต่อมา กระบี่เหรอ ผมไม่แน่ใจว่าบินได้เอ้ย อันนี้มันร่อนได้ด้วย ว้าว เจ๋งว่ะ อันนี้สามารถร่อนได้นะ ฟุบแต่นี้ผมไม่แน่ใจว่าบินได้หรือเปล่าไหนลองลองใช้สิ ฟุบ ฟุบ skill โอ้ย มีการวาด แล้วมีอะไรต่อ มีอะไรเกิดขึ้น ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นไหน ไม่ไม่ trade เพื่อนไหน ลองอีกรอบนึง อ่า ฟาดก่อน ฟุบมา ฟาดด้วยปรีไหน แล้วก็ลอง ท้าอีกจุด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 ชอบ อืมเพิ่มน่าจะเป็นการ buff เพิ่มความเร็วนั่นเองนะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นการรีวิว monster หรือว่าที่มันเป็นไอเทมไข่ต่อไปนะครับ ที่อยู่ใน mod นี้นะ หรือ add-on นี้นะครับ อ่านะครับ ก็เราก็ได้ทำการเตรียมชุดไว้ละนะชุดชุดหมายถึงชุดที่มือนะ แล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับก็อาจจะเยอะต้องรีวิวเร็วนิดนึงนะ แล้วก็เพราะความเร็วนะครับผมได้ทำการอัพยา status ผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งยา status ต้องดูตรงนี้เออนะก็เป็น damage เก้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งก็ตีทีเดียวแตกนะครับ ตีทีเดียวแตกเลยแบบนี้นะครับอ่าเราจะมารวดเร็วทันใจไม่ใช่เร็วมากนะอ่าเรามาดูตัวที่หนึ่งก่อนนะครับ ซึ่งเป็นบอสอะไร อ่าเราไม่แน่ใจว่าเราขี่ได้หรือเปล่า เฮ้ย item the summon could key it this world ผมไม่แน่ใจว่า แปลไทยเป็นไทย อ่ะ เราก็วางตรงนี้หน่อยลองใช้มือได้ไหม เอา เอาเราทำอะไรได้บ้าง ผมไม่แน่ใจว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับ เอาไม่หายด้วยนะ เอาไม่หายด้วย โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เราผมไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้ยังไงนะ ผมก็ งงเหมือนกัน เอาอะไรเนี่ย เอา drop อะไรมาช่างมันแล้วกันนะ ค่อยว่ากันนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นบั๊กนะครับ อ่า เราอย่าไปว่าเป็นบั๊กนะ อาจอาจจะเป็นที่เราเราไม่รู้เรื่องนะ โอเค ต่อไปนะครับ ก็เป็น Enderman ถือดาบนั่นเองนะ ไหนเราลองดูดิ มันจะตีคนไหม โอเค ดูจากทรงน่าจะเป็นมิตรนะครับ แล้วก็เป็นศัตรูกับเรานะ ดูรวมก็เท่ เฮ้ย มีการปิดตาด้วย ตาย โอ้โห การตายนะครับ ก็จะมีของ drop นะ ไหนผมก็ต้อง โอ้โห เก็บของ drop ป่ะ ลำรู้สึกรำคาญป่ะ เฮ้ย เก็บของ โอ้โห ไป เราก็ตบมันไปนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ Enderman แล้วก็ต่อมานะครับ เป็นตัว เฮ้ย หมาป่ามีปีก หมาป่ามีปีกอย่างนั้นเหรอ เอ้า ตายได้แบบรวดเร็วมาก เฮ้ย ตายเร็วเกินนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ผมถามว่าเก่งไหมไม่รู้ ตีคนไหม โอเค ไม่ตี นายน่าจะเป็นศัตรูกับเราแค่คนเดียว โอเค ตัวต่อไปนะครับ อ่า นี่หรือเปล่า เดี๋ยวแบบ โอเค เราผมผมเผลอ ลืม ลืมนะครับ ไม่ ไม่ใช่นอนน้อย แต่ลืมนะ ว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนนะ อันนี้ต่อไป อ่า น่าจะเป็นลูกสมุนของตัวเมื่อกี้นะ หรือเปล่า เฮ้ย ไหนเราลองให้มันอยู่ด้วยกันซิ ฉันขอโทษนะเพื่อนนะ โดยรวมก็คือเป็นลูกหมานั่นเองนะ โอเค แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันบอก มัน summon ผมไม่แน่ใจ ผมตกภาษาอังกฤษว่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ถ้ารู้อีกที ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะว่าต้องอัญเชิญที่ไหนนะ ต่อมาเป็น โอ้โห เทพ อันซีเกอร์เหรอ อันซีเกอร์ ไหนตบมัน โอ้โห ตายได้อย่างเครียดนะ ก็คือโดยรวมก็คือว่าเป็นแบบ น่าจะเป็นบอสตึงๆระดับหนึ่งนะ แต่ก็มี มีการถือไอ้ลูก ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นโรคหรือเปล่า แล้วก็ตบมันไปนะ ตัวต่อไปนะครับ ก็เป็นตัวอะไรไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห Possesses Verdaler เหรอ Wanderer โอ้โห เขาเท่ เท่เกินอะ เฮ้ย ฟื้นมาอีกคน เอา เพื่อน หายไปเลยเหรอ เฮ้ย โดยรวมก็น่าจะเป็นแบบเหมือนผี มีร่างอวตารครับ ร่างอวตาร <laughs> ร่างอวตารที่ไม่ใช่นักเตะแท่งสายฟ้านะ เออ นะ ก็เราตบปุ๊บ ก็การแอนิเมชันนี้คือเท่มากนะ ก็แบบ นายไปแล้วสินะ ไปด้วย ไม่ใช่ไปหรอก ทิ้งเพื่อน <laughs> ทิ้งเพื่อน ต่อไปนะครับ เป็นตัว อ่า ผมไม่แน่ใจว่าเป็นหมาป่าเหรอ ไม่แน่ใจ มันก็จะดูแปลกๆนิดนึงนะ ไหนลองใช้ดูสิ อ่า ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะ ปุ๊บ อ่า ต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวอะไรไม่รู้ หุ้ย อันนี้เท่ว่ะ อันนี้มีอะไรอะ นิ้วกลาง มีกำหมัด อะไรสักอย่างไหน ผมลองตีมันสิ เฮือ หายตัว เฮ้ย โดยรวม อันนี้ก็แอนิเมชันเท่นะ เท่มาก ไม่มีตาแบบ อืม ดูแบบ เท่มาก อ่า แล้วก็ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไปอีกเซตหนึ่งแล้วกันนะ ก็คือหมดละนะ ประมาณนี้เราก็เอานี้ออกมา แล้วก็ที่เหลือประมาณนี้เปลี่ยนอีกเซตนะ โอเค ต่อมาเป็นตัวอะไร เอ่อ หวัดดีหวัดดีครับหวัดดีหวัดดี เอาโอ้ย อันนี้เป็น mod น่าจะเป็น mod ตัวที่เดียว ทีม The Summon Focus ช่างมันนะครับ อันนี้คืออาจารย์แน่นอนครับเพื่อจะเป็นตัวที่ตบง่ายที่สุดละ ที่แบบมีแอนิเมชันในการเสียงตบแบบไหมครับ แบบ original เฮ้ย อันนี้เท่ว่ะ มันเป็นหมาป่าเหรอ หมาป่ากี่หางครับเพื่อน ห้าหาง โอ้โห แอนิเมชันก็คือแบบถ้าเราตีมันตายปุ๊บ มันก็จะแบบฉันกลับก่อนก็ได้ ฉันกลับละ ประมาณนั้นนะ ต่อไปเป็นอะไร อันนี้เป็นเด็ก อ๋อ ไหนลองดูสิ อ่าฮะ ก็ประมาณนี้นะ โอ้โห เสียงตบ original มาอีกละ เสียงตบมาครับแบบ original นะครับ ก็โดยรวมประมาณนี้นะ แล้วก็หมาต่อไปก็คือเป็นตัวอะไร อาจารย์หมาชิบะบ้า อ่า ไม่ใช่ชิบะบ้า มันชื่ออะไรวะ ผมไม่แน่ใจมันชื่ออะไรไอหมาพันธุ์เนี้ย ชิบะ เออ หมาพันธุ์ชิบะ เฮ้อ ฉันไปก่อนนะ อันนี้เป็นการท่าที่แบบ การตายที่แบบมีศักดิ์ศรีมากนะ หมาชิบะเรา โอเค ตัวต่อไปนะเป็น อ่า โอ้โห อันเนี้ยจากชิบะแม่งกลายเป็นไดโนเสาร์ละ เราขี่หลังได้ไหมเพื่อน หุ้ย การแอนิเมชันนี้มันสวยมากอะ ปู๊บแม่งเปิดตัวอย่างเท่นะ ชอบอ่าโคตรเท่ ต่อมานะครับ เป็นตัวอะไร เฮ้ย เป็นดาบเหรอ ดาบบินได้ เอาเฮ้ย ถึก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดาบมีหลายเฟสอย่างนั้นเหรอ ฟิวเป็นดาบที่แบบเหมือนมีลูกตาอยู่ตรงกลางนะ เราตีอีกรอบนึง ฟิว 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 น่าจะต้องปล่อยมันไปนะ เออเฮ้อมาต่อไปเป็นตัวอะไร อ่ะ เป็นหมาชิบะที่ต่างกันกับชิบะหรือเปล่า โอ้โห หาง หางนี้ใช้เป็นประโยชน์มากเลยนะเพื่อนนะ โอเค ไหน เสียง original การตาย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เฮ้ย เมื่อกี้ผมทำอะไรวะ เมื่อกี้ผมตีอะไรมัน มันมีการบล็อก บล็อก damage เอา ทีนี้ อะ เพื่อน ฉันอุตส่าห์แบบตกใจว่านายมีอะไร ตัวสุดท้ายและท้ายสุดนั่นเองนะ เป็นอะไรเอ่ย อะ ค้างคาวส่งหมายสาร ไม่ใช่หมายสารละ คัมภีร์ หรือว่าแบบจาก จากนกพิราบในดาบพิฆาตอสูรกลายเป็นค้างคาวอย่างนี้เหรอ โอ้โห ไป เฮ้ย แต่แอนิเมชันตายนี้เท่สุดนะ ไม่เท่สุดหรอก แต่มันเท่นะ โอเค เราก็ทำการรีวิวเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับท่านผู้ชมคลิปนี้สนุกหรือเปล่า ถ้าไม่สนุกก็สามารถบอกผมได้นะครับ อาจจะรีวิวเละๆเทะๆหน่อยนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่รับจนจบนะครับ ก็หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง พี ซี Channel กันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับ